ตื่นคนเดียว
น้องเพชรยังไม่ตื่น วันนี้น้องพลอยครับ
จ้า
แม่แม่แม่
ก็ตายน้ำสาม พ่อแม่ลูก
ปากหมูโชว์ป้าๆด้วย
สาธุสาธุ
ดึงจมูกพ่อเลยลูก
สาธุ
พ่ออุ้มจะได้ตายเมื่อกี้ไม่แอน
ขอบคุณคุณป้าคุณยาย ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากเลย ของฝากเยอะเลยเสื้อผ้าใส่ไม่หมดแล้วเดี๋ยวใหญ่ก่อนโตก่อน
ผ้าเยอะมาก
เสื้อผ้าเยอะมาก
ค่ะดูแม่ขอบคุณ แม่ขอบคุณ
ขอบคุณขอบคุณค่ะ บ๊ายบายแล้วลูกเร็วบ๊ายบาย
บายแล้วบ๊ายบายแล้วพอแล้ว
เอาไปนอนซะ
หลับพร้อมกันแล้วก็พี่ใหม่
ไม่มันจะรีบ
ไม่เมาค่ะ แล้วจะกินไรกับซัดโพด
ขนาดปุ๊กมายังห่วงเลย
รับแบงค์หยิบตังค์
ดีนะไม่ร้องเลย
จ้าโชคดี
แอนกลับแล้วนะ
กลับบ้านแล้วสิ
มวนวะ มวนมวนเลย เดือไป
สวัสดีค่ะ
แม่ไปยังไงพรุ่งนี้ค่อยเจอกัน เอาเปล่า
อี ตื่นแล้วเหรอคะตี 3กว่า
เอาว่าเป็นขาบแล้วดาราสาว ยังไงก็หนูบอเอาไล่เด้อเอาไล่เอานั่นแล้วแม่ซื้อ
ยิ้มหวานก่อน
นึกว่าจะถามอะไรอยู่
ใครหอมแก้มหนูนะลูก
รับเป็นหอมเท้า
ขออุ้มได้ไหม
นอนไป
ขออุ้มได้ไหมคะ
นอนกับตื่นบ่
ไอ้น้องดิ
ตาเอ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 
จะไอ
คือบ่นอน คือบ่นอนจ้า
คนหน่อย
คือบ่นอน คือบ่นอนหูมันเดือดนี่
ไหวบ๊ายบาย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  อึบอึบอึบเอาบ๊ายบายไม่นอนก่อนบ๊ายบายก่อน ไปนอนก่อน
โอ้
บ๊ายบาย หนูยังไม่ซื่นเลย
โอ
โอ้ย
้
โอ้ไปก่อนเด้อแม่หนูกลับบ้านก่อนเด้อค่ะ
บ๊ายบาย จุ๊บหน่อยจุ๊บได้ไหมคะจุ๊บ
จุ๊บก่อน
จุ๊บ
จุ๊บจุ๊บก่อน
เจอกันใหม่นะ
เฮ้ ย คุณน่ะ
ได้ยินเสียงแม่แอนไหม
โอ
อุ้ย้
ปากหมู
อุ้ย ปากหมู
เอาหมูใส่แม่ โอ้ย เฮ้ยยิ้มหวานกันยิ้มหวานหน่อยจ้ะ
ป้าใหม่ไปยังลูก ไปแล้ว
ได้
เก่งมาก
ไม่มีไม่ อุ้มตื่นแต่เช้า
เห็นอยู่นะ
แน่ ตื่นแต่เช้าหนูว่าท่านนอน
พี่ออน
นี่น้อง
เพิ่งเห็น
จุ๊บเอาแก้มมา แก้มมาออนมา
เยอะบีไหมล่ะ
โอ้ย โอ้ย